Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ มีคำถามกันมาว่าเวลาคาดคาโป้แล้วถ้าจะโซโล่มันจะเล่นยังไง <laughs> งงไหม ผมเคยสอนเรื่องคอร์ดไปแล้วนะครับว่าเออคอร์ดเนี่ยปกติเรา เล่นแบบนี้ C โซโล่ก็เหมือนเดิม แต่เวลาเราคาดคาโป้ปุ๊บ สมมติว่าคาดช่องสอง เล่น C เสียงจะเป็น D แล้วนะ จะเป็นโน้ตตัว D แต่ฟอร์มยังเป็นฟอร์ม C อยู่ อ่าแล้วโซโล่ล่ะอ้าวโซโล่ก็ให้คิดซะว่าคอกีตาร์เราหายไปแล้วอ่ะ ตรงนี้ไม่มี เริ่มนับหนึ่งใหม่อะโดเรมีฟาโซลลาทีโด ต้องนับใหม่เลยนะครับ เพื่อเราจะได้ง่ายไง จริงๆแล้วมันไม่ใช่โดใช่ไหมมันเป็นเรแล้ว เพราะว่าโดนคาดคาโป้มาแล้ว คอมันสั้นลงสองสองช่องแล้ว นี่คือเราเล่น D นะ D แต่ฟอร์มการจับเป็น C นะครับ ที่จริงมันอยู่ตรงนี้ พอคาดคาโป้กันมา มันต้องมาจับตรงนี้ ฉะนั้นเวลาเราโซโล่ ให้คิดซะว่ากีตาร์เรามีแค่นี้นะ ปกติเราเล่น C อย่างนี้ ไล่สเกล ตรงนี้จาก A ตรงนี้ใช่ไหมก็มา A A B C เนี่ย เห็นไหม ฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ย บางคนสับสน โอ้โหเล่นยังไงเนี่ย งงนะ เพราะว่า มันเปลี่ยนอ่ะ มันเปลี่ยนเข้ามาสองช่อง ถ้าเราคาดคาโป้มาตรงนี้ล่ะ นี่ ตอนนี้เราผมจับ C นะ แต่เสียงเป็นเสียงอะไรครับ เสียงเป็น E พอ E เนี่ย ตรงนี้ F G A B C มันกลายเป็นอย่างนี้ไปนะฮะ สูงขึ้นมาเยอะเลย เพราะว่าเราคอกีตาร์เราหายไปไง เวลาเราโซโล่ก็ต้องเริ่มตรงนี้ โดเรมีฟาโซลลา บางคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะ เพราะว่า เอ๊ะ แล้วมันจะเล่นยังไง <laughs> พอมาถึงตรงนี้เราจะนับยังไง ก็ให้นับซิว่ากีตาร์เรามีแค่นี้ คอตรงนี้หายไปแล้ว เริ่มใหม่ ฉะนั้นโน้ตเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็น F นะ เนี่ยแทนตรงนี้ F G A B C โดเรมีฟาโซลาทีโด คือมันจะสูงขึ้น แต่ถ้าเราเล่นคาดคาโป้เนี่ย เราก็จะเล่นเหมือนเดิม ต้องฝึกนะ เพราะว่าบางทีมันสับสนนะฮะ ถ้าเราไม่เคยคาดคาโป้เลยเนี่ย เวลามาเล่นคอร์ดเนี่ย คือสมมุติว่าผมเล่นคีย์ C อยู่ตรงนี้ วันนี้อยากได้เสียงที่เป็น E แต่อยากจับคอร์ดแบบนี้ เออ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าผม C มันต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าผมมาจับ E ตรงนี้เป็นแบบฟอร์ม C นะ ไม่ได้สิ เพราะว่าสายมันมี มีสายเปิดอยู่ใช่ไหม ก็ต้องหาอะไรมาทาบมันปุ๊บ อ่า อันนี้มาทาบเข้าไป เห็นไหม นี่คือคอร์ด C แต่เสียง E งงไหม <laughs> อย่าเพิ่งงง ฉะนั้นเวลาเราคาดคาโป้ปุ๊บ ให้คิดซะว่าคอกีตาร์เรามีแค่นี้ เริ่มใหม่ นะฮะ ก็ไล่เลย โดเรมีฟาโซลาที สเกล C อยู่นี่ แต่เสียงเปลี่ยนนะฮะ นี่เป็นเสียงอะไรฮะ E ครับ เพราะเรานับเหมือนเดิมอะ โดเรมีก็จะ E อ่ะ ลองไปฝึกกันดู ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย